วันบันเทิงวันนี้เปิดมาด้วยโมเมนต์หวานเจี๊ยบของสาวเบลล่าราณีกับหนุ่มคนรู้ใจอย่างวิลชวิณช็อตนี้แหละค่ะที่ทำเอาชาวโซเชียลกรี๊ดคอแตกอุ้ยได้ไปเช็คอินคาเฟ่ริมทะเลในช่วงปีใหม่มันดีดีแค่ไหนล่ะคะสาวเบลล่าค่ะ
ใช่ก็มีโอกาสไปทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกับครอบครัวคุณวิวนั่นแหละค่ะ ก็ดูแลตลอด มันก็เขินๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยาก take attention ก็ทุกคนก็เออทานข้าวทานอะไรต่อไปเถอะค่ะอะไร
คุณบิวเขาเปิดไหมคะ
ก็ค่อนข้างเขาไม่ค่อยเหมือนชินกับการออกสื่ออะไรอย่างนี้ด้วยไงคะเขาไม่ได้รู้จักวงการนี้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนกระแสจะอะไรขนาดนี้อย่างเงี้ยก็ต้องต้องปรับตัวนิดนึงค่ะ ทุกคนก็ค่อนข้างน่ารักกับเราด้วยไม่ได้มารบกวนความเป็นส่วนตัวหรือตอนกินข้าวหรือตอนอะไรก็คือจะไม่มีอะค่ะ ก็เลยแบบโอเค
ซีเนริโอและรัชดาลัยเธียเตอร์ขอเอาใจแฟนๆด้วยละครเวทีสุดหลอนเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีซึ่งเป็นละครเวทีเรื่องแรกของหนุ่มฟิล์มธนภัทรเจ้าตัวเผยว่าเป็นศาสตร์การแสดงที่ทั้งยากและท้าทายความสามารถสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
ถ้าพูดถึงความยากที่ที่ต่างจากละครทีวีนะครับมันคือการที่ เราจะต้องซ้อมเพราะอะไรเพราะหนึ่งคือเราไม่มีโอกาสได้ take คือลืมบทก็ต้องไปต่อ นั่นคือความผมว่ามันคือความยากที่เราจะต้องจำบทจำ blocking ทุกอย่างให้ถูกต้องอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นการฝึก skill อย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมาธิแล้วก็สติตั้งแต่รับงานนี้ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง part ที่มันทำให้เราได้เติบโตขึ้นแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของตัวเองครับผมว่าถ้าสำหรับใครที่กลัวผีก็ก็อาจจะ ชวนเพื่อนชวนครอบครัวที่ทุกคนจะได้ได้เห็นได้สัมผัสได้กลิ่นได้ได้ยินเสียงหลายๆอย่างที่มัน แค่คิดก็ขนลุกละ
เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีเตรียมเปิดม่านการแสดงวันที่ หกถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ใครที่อยากจะไปฟังเรื่องเล่าสุดหลอนเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเปิดจองบัตรวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางค่ะ ฮอตสุดๆนาทีนี้ก็ต้องคู่บิวกิ้นพีพีนี่แหละค่ะเพราะไม่ว่าจะออกงานที่ไหนแฟนๆก็แห่ไปให้กำลังใจกันตลอดและด้วยความน่ารักของทั้งคู่เลยทำให้คุณชัชชาติผู้ว่ากทมเอ่ยปากแซวออกสื่อว่า
ถ้าใครจะมีคนรู้ใจก็ให้เหมือนคู่พีพีบิวกิ้นแล้วกันนะ โอเคครับ
งานนี้ทำเอาหนุ่มบิวกิ้นเขินสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
ก็เขินนิดนึงนะเขินนิดนึงเขินนิดนึงแต่ก็แต่ก็ดีใจที่ผู้ว่ารู้จักฮะผมตกใจผมก็นั่งยืนรอพลุขึ้นไงแล้วเอ้ยตอนนั้นพลุ จบไปแล้วหมายถึงว่าก็ยืนยืนแบบกับผู้ใหญ่บ้านเมืองเต็มไปหมดเลยแล้วก็เพื่อนๆในวงการอะไรเงี้ยก็ไม่นึกว่าเขาจะ mention มาถึงอะไรเงี้ยก็ก็ก็เลยตกใจนิดนึงเขินนะที่พี่พูดผมยังเขินอยู่เลยเนี่ยเออ
ทำเอาสาววิววรรณรทตกใจหลังตรวจพบเนื้องอกในร่างกายล่าสุดเจอสาววิวก็เลยขออัปเดตอาการหลังผ่าตัดสักหน่อยเจ้าตัวบอกว่าปลอดภัยดีไม่ได้เป็นเนื้อร้ายและอยากฝากเตือนผู้หญิงทุกคนให้หมั่นตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ตกใจแค่ว่าแบบกลัวเป็นแบบมีเป็นร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอพอไปตรวจแล้วตรวจชิ้นเนื้ออะไรต่างๆไม่ได้เป็นเออเป็นเนื้องอกปกติไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไรก็สบายใจมากขึ้นแล้วก็อยู่กับคุณหมอที่แบบเก่งเลยค่ะอาจารย์หมอก็เลยไม่ห่วงจะตอนแรกเราก็กลัวเนาะมันก็คือผ่าตัดใหญ่พอมันใหญ่มันก็ต้องเป็นเปิดหน้าท้องอะค่ะ feel แบบซ้อมคลอดลูกอย่างนั้นอะอยากให้ทุกคนไป recheck ดีกว่าไปตรวจเช็คตามรอบของมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ายังเล็กๆอยู่มันก็รักษาได้มีกินยามีผ่าตัดแบบง่ายๆเดี๋ยวนี้มีส่องกล้องอะไรเยอะแยะมากมายก็อยากให้รักษาสุขภาพกันนะคะ